ใครหา ฟอร์จูนเนอร์ โฉมหน้าแชมป์นะคะ คันนี้มาแล้วนะคะกับ สามกไก่ลอลิง สี่สามแปดหก นะคะ กับ โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ สามจุดศูนย์ วี นะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ เป็นเครื่องเทอร์โบนะคะ เครื่องแรงมากๆนะคะ ตัวนี้ด้านข้างนะคะ ตัวล้อตัวยางนะคะ ได้แม็กขอบ ยี่สิบสอง นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ แล้วก็ตัวนี้เลยนะคะ แก้มยางอยู่ที่ สี่สิบ หน้ายาง สองหกห้า ค่ะ แต่งแม็กมาให้เรียบร้อยสีทองแบบนี้นะคะ แล้วก็ได้ดิสเบรกสี่ล้อนะคะ ตัวนี้ได้เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ สันเหลี่ยมคมสีสวยๆนะคะ มือจับเป็นโครเมียมนะคะ ด้านในนะคะ คุมโทนด้วยสีดำค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ใครหาเบาะหนังสีดำอยู่นะคะ จัดไปเลยค่ะ คันนี้ราคา หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ไมล์แสนสี่นะคะ เบาะด้านคนขับนะคะ ได้ปรับพับไฟฟ้านะคะ ใครหาอยู่ใครสนใจนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรถดีๆสวยๆที่ทุกท่านกำลังตามหากันอยู่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเพชรรีวิวให้แบบละเอียดละเอียดนะคะ ดูแบบ ทุกซอกทุกมุมกันไปเลยนะ ประกอบการตัดสินใจใครดูคลิปนี้จบนะคะ ตัดสินใจได้เลย เพชรรีวิวให้แบบละเอียดทุกซอกทุกมุมค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ อยู่ที่เพชรยนต์สาขาหนึ่งกันอีกแล้วค่ะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง ถนนเสรีไทย เขตมีนบุรี กรุงเทพนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กันที่โกดังสามอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมารีวิวตัวนี้เลยค่ะ โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ นะคะ สามจุดศูนย์ ตัว วี ตัวขับสองค่ะทุกคน ตัวนี้เป็นเครื่องเทอร์โบนะคะ เครื่องเร็วแรงมากๆนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าเด็ดดวงมากๆนะคะ เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ คุมโทนสีดำหมดเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันด้านหน้ากันก่อนนะคะ ตัวนี้ราคา หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ทุกคน รถปี สองพันสิบสี่ นะคะ เราไปรับชมด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ได้โคมไฟมัลติโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟสวยๆใสๆค่ะทุกคนไม่แตกไม่เหลืองไม่ร้าวนะคะ สวยงามมากๆนะคะ ใช้งานได้ทุกดวงนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ คู่หน้าแล้วก็นี่ค่ะไฟ daytime ด้านล่างนะคะ ใช้งานได้ทุกดวงนะคะ สวยงาม แล้วก็นี่ค่ะกระจังหน้าและกันชนนะคะ ไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชนนะคะ มาพร้อมป้ายทะเบียน สามกไก่ลอลิง สี่สามแปดหก กรุงเทพนะคะ เนี่ยค่ะเป็นโฉมหน้าแชมป์สวยๆเลยนะคะ ด้านหน้าไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนนะคะ ไม่มีผิดรูปนะคะ ทุกคนไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะคะ ไฟด้านนี้ก็สวยๆค่ะ ไม่แตกไม่เหลืองไม่ร้าวนะคะ ไฟใช้งานได้ทุกดวงนะคะ ตัวนี้มาพร้อมชุดแต่งตัวนี้นะคะ มีให้แล้วก็สกู๊ปด้านบนนะคะ นี่ค่ะ สันเหลี่ยมคมนะคะ ฝากระโปรงสวยงามมากๆนะคะ ดูค่ะตัวสีนะคะ เงาเงาแววๆเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยขีดข่วนเลยนะคะ ให้ดูกันใกล้ๆสีสวยงามมากๆค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ตะเข็บไม่แง้ไม่อานนะคะ รอยซิลิโคนตรงนี้นะคะ ทุกคนไม่มีแตกลอกล่อนออกมานะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามค่ะ ตัวสีเนี่ยให้สิบเต็มสิบกันไปเลยนะคะ ดูค่ะ ผิวพรรณด้านข้าง เงาเงาแววๆค่ะ ทุกคนใครชอบสีดำแบบนี้นะคะ จัดมาเลยนะคะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ ประกอบการตัดสินใจนะคะ ดูจบบอกเลยว่าคุ้มค่านะคะ แล้วก็ตัดสินใจได้เลย เพราะว่าละเอียดยิบทุกซอกทุกมุมค่ะทุกคน ตัวนี้ดิสเบรกสี่ล้อนะ ล้อแม็กใหญ่ๆค่ะ แม็กขอบยี่สิบสองค่ะทุกคน ตัวนี้แม็กก็จะมีร่องรอยของการเฉี่ยวมานิดๆหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวเก็บงานให้อีกทีหนึ่งนะคะแม็กเป็นขอบสีทองแบบนี้นะคะ ปียางเนี่ยปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ทุกคนปียางปีใหม่ๆนะคะ ตัวนี้ ยางล้อนี้เส้นนี้นะคะได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ หน้ายางอยู่ที่ สองหกห้า แก้มยางอยู่ที่ สี่สิบ นะคะ ทุกคนเพราะว่าแก้มมันจะเล็กนะคะ ว่าตัวนี้ล้อล้อและแม็กแต่งมาให้เรียบร้อยนะคะ ด้านในจะมีฝุ่นนิดๆนะคะ เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดอีกนิดหนึ่งแต่ว่าตัวโช้คตัวโครงสร้างหลักไม่มีสนิมนะคะ ดูค่ะซุ้มล้อด้านในสวยๆนะคะ ไม่มีคราบสนิมนะคะ ทุกคนมีแค่คราบฝุ่นนะคะ นิดๆหน่อยๆล้างทำความสะอาดนะคะ สวยดูดีแล้วนะคะ ตัวนี้ค่ะมี นะตัวอักษร สามจุดศูนย์ เทอร์โบให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องเทอร์โบนะคะ แรงมากๆนะคะ เวลาออกตัวนะคะ ตัวนี้ค่ะ ได้กระจกปรับพับไฟฟ้าด้วยแล้วก็ไฟเลี้ยวภายในตัวนะคะ แล้วก็ได้สีเดียวกันกับตัวรถนะคะ สันเหลี่ยมคมด้านข้างนะคะ ผิวพรรณนะคะ ให้ทุกคนได้ดูกันสีเงาสวยๆสะท้อน นะคะ ไม่มีโปะมานะคะ สีสวยๆเสมอกันเรียบๆนะคะ บันไดนะคะ ด้านข้างนี้ใช้งานได้ปกตินะคะ ทุกคนรองรับน้ำหนักน้ำหนักได้เยอะนะคะ แล้วก็แบบ แข็งแรงค่ะทุกคนนะคะ เหยียบแล้วก็ขย่มไม่หลุดนะคะ ไม่มีโครงเคงค่ะทุกคนแหลกหลังคานะคะ มีให้นะคะ สองข้างนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะก็มี ตัวสีนะคะ ไม่ลอกไม่ร่อนไม่หลุดออกมานะคะ สวยงามนะคะ สีสวยๆนะคะ เต็มๆทั้งคันพร้อมคิ้วกันศาสตร์นะคะ ทั้งสี่บานมาให้ มือจับเป็นโครเมียมค่ะทุกคน แล้วก็โลโก้นะคะ ตรงกระจกมีครบทุกบานค่ะ ของเดิมจากโตโยต้านะคะ แล้วก็ฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปรับชมด้านในกันนะคะแผงประตู เห็นไหมคะ ไม่มีร่องรอยของการขีดข่วนเลยนะ แล้วก็ไม่มีรอยเส้นขาวรอยขนแมว วัสดุที่เป็นหนังนะคะ ตรงนี้ไม่ลอกไม่ร่อนนะคะ ได้เดินสวยนะคะ ไม่มีขาดนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าออโต้บานคนขับ สวยงามนะคะ ตัวนี้นะ แผงประตูนะคะ ด้านนี้ไม่เคยโดนนะคะ รอยเม็ดอาร์ครอยหัวน็อตต่างๆ อยู่เดิมๆสวยๆนะคะ ทุกคน อีกคันนะคะ ที่น่าใช้งานถ้าใครไม่ชอบแม็กนะคะ เปลี่ยนได้นะคะ ตัวนี้ หัวน็อตบริเวณนี้นะคะ ไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ ให้ดูกันไปลึกๆแบบนี้นะคะ ทุกซอกทุกมุมเนี่ยค่ะ ไม่แกะไม่ไขหัวน็อตเดิมๆนะคะ ตรงนี้ก็มีฟังก์ชันควบคุมนะคะ กระจกนะคะ แล้วก็ไฟนะคะ ทุกคนตัวเรือนไมล์ต่างๆนะคะ แผงประตูด้านนี้นะคะ ตัวซอกนี้นะคะ หัวน็อต สีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ทุกคนไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่มีแกะไม่มีไขสวยๆค่ะเดิมๆนะคะ ตัวนี้รับประกันเลย ฝาประตูด้านนี้นะคะ เดิมๆไม่เคยโดนมานะคะ ดูโครงสร้างหลักๆนะคะ สปอตเป็นอาร์คเรียงตัวกันสวยๆแบบนี้ ไม่มีขาดนะคะ อยู่ครบๆสมบูรณ์นะคะ ทุกคนรับประกันเลยรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ มีประวัติศูนย์ทุกคันนะคะ ถ้าพบเจอนะคะ เอามาเลยค่ะ ซื้อคืนเต็มจำนวน เบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะ แน่นๆฟูๆตึงๆไม่มีฉีกขาดไม่มีลอกล่อนนะคะเบาะไม่ชำรุดใช้งานได้ปกติตัวนี้นะคะเบาะปรับไฟฟ้าค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ฝั่งคนขับนะคะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะใช้งานได้ปกตินะคะ นี่ค่ะปรับเพิ่มระดับได้นะคะทุกคน ใช้งานได้ปกติทุกส่วนนะคะเดี๋ยวเรารีเช็คอีกรอบหนึ่งนะคะรถพร้อมใช้งานนะคะน้ำมันเครื่องนะคะแบตเตอรี่ต่างๆนะคะเช็คให้รถออกไปพร้อมใช้งานนะคะภาษีพรบจัดการให้ดูแลให้นะคะ เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูกันนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะคะทุกคน เลขไมล์นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบห้า กิโลนะคะ เนี่ยค่ะกระจังด้านคอนโซลนะคะขออภัยคอนโซลสวยๆค่ะทุกคนไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะคะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ สตาร์ทขึ้นมาเมื่อกี้คือเย็นมากนะคะตัวนี้ก็เป็นแอร์ดิจิตอลออโต้นะคะหน้าจอนะคะตัวนี้มีกล้องถอยให้ด้วยนะคะกล้องหลังแล้วก็เซ็นเซอร์วัดระยะด้านหลังเดี๋ยวใส่เกียร์ อาร์ ให้ดูนะคะ นี่ค่ะมีกล้องถอยนะคะ คุ้มค่านะคะ ตัว แอร์ดิจิตอลออโต้ตัวนี้ก็รองรับ ซี ดี ยู เอส อ่ารองรับ ซี ดี นะคะแล้วก็เนี่ยค่ะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะรองรับระบบอ่าระบบบลูทูธนะคะใช้งานได้ปกติเครื่องเสียงใช้งานได้ปกตินะคะทุกคน นะคะฟังวิทยุได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ สวยหรูดูดีนะคะทุกอย่างใช้งานได้ปกติไม่ว่าจะเป็นแอร์เครื่องเสียงต่างๆระบบไฟฟ้านะคะใช้งานได้ปกตินะคะทุกคนตัวนี้ก็มี cruise control ด้านหลังให้นะคะตัวนี้ไม่มี paddle shift นะคะ พวงมาลัยนะคะ ให้ดูกันตัวนี้เป็น multifunction นะคะเนี่ยค่ะพวงมาลัยหุ้มหนังสวยๆแบบนี้นะคะตัวหนังไม่ลอกไม่ร่อนแล้วก็โลโก้โตโยต้าชัดๆไม่มีถลอกนะคะอยู่สวยๆแบบนี้ตัวนี้ก็เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะเลือกโหมดได้นะคะตัวนี้ก็รับสายวางสายมีไมค์ให้ด้วยนะคะแอร์แบ็กมีให้คู่หน้านะคะทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะคะระบบภายในต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็ที่กันแดดที่บังแดดนะคะแล้วก็นี่มีที่เก็บแว่นตานะคะ ระบบไฟนะคะไฟนำทางต่างๆเพดานด้านบนนะคะมีคราบนิดๆนะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้อีกทีหนึ่งนะคะตัวนี้เป็นรถบ้านนะคะ เบาะสวยๆค่ะคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่านะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพัน ค่ะทุกคนใครหาอยู่นะคะ จัดมาเลยค่ะคันนี้คุ้มค่ามากๆนะคะ หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ Fortuner ปี สิบสี่ เป็นเครื่องเทอร์โบนะคะชุดแต่งแม็กแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วก็ตัวยางปี สองพันยี่สิบสอง แค่ยางก็คุ้มแล้วแผงประตูนะคะเนี่ยค่ะ สวยๆเลยนะคะไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยเส้นขาวนะคะ ดูแลมาอย่างดีนะคะตัวนี้ดูแลมาดีมากๆนะคะ เนี่ยค่ะที่นั่งตอนที่สองนะคะกว้างๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน ตัวเล็กรูมเห็นไหมคะเหลือเยอะมากๆนะคะไม่มีอึดอัดนะคะนั่งไปทางไกลนี้ก็สบายเหยียดขาได้แบบชิลๆนะคะ เนี่ยค่ะสปอร์ตเมนอาร์คนะคะโครงสร้างเดิมๆนะคะรับประกันเลยนะ ใครหาอยู่นะคะ แล้วก็ใครสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ทุกคนดูแล้วก็โทรมาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สอง สอง สี่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า นะคะ ตัวนี้ได้แอร์ราวมาให้ด้วยนะสองช่องนะคะ แล้วก็สามารถปรับนะคะ ความเย็นได้นะคะ ตัวนี้ก็ปรับพัดลมอะไรได้นะคะ ช่องด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็มีที่วางแก้วน้ำตรงนี้นะคะสองที่นะคะ รุ่นนี้ก็ยังไม่ได้ที่ชาร์จแบตด้านหลังมานะคะ ตัวนี้ก็มีกระเป๋าเอกสารสองที่นะคะ มีให้สองจุดไม่กักนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงาม headroom legroom เหลือๆนะคะ สูงสองร้อยก็ยังได้เลยนั่งสบายนะคะ เบาะแน่นๆนะคะ ทุกคนเบาะหนังฟูๆตึงๆนะคะ ไม่มีหลุดลอกหลุดล่อนนะคะ แล้วก็มีที่พักแขนให้นะคะ ตรงกลางแบบนี้นะคะ สวยงาม แอร์ราวสองช่องนะคะ ตัวนี้นะคะ บริเวณด้านหลังก็จะมีเบาะอีกแถวหนึ่งนะคะ ทุกคน ตัวนี้ใครอยากได้พื้นที่ก็ปรับแขวนเข้ามาแบบนี้นะคะ ใครอยากได้พื้นที่นั่งเพิ่มนะคะ ปลดลงมานะคะ ทุกคน สไตล์ Fortuner นะคะ ออกแบบมาได้ดูดีมากๆ น่าใช้งานนะคะ รถรุ่นนี้นะ ของ Fortuner เนี่ยรับประกันเลยนะคะ คุณภาพแน่นอนนะคะ ใครที่หาอยู่ก็คือจัดมาเลยนะคะ แก้มด้านหลังออนตะเกียบด้านหลังนะคะ ทุกคนไม่แง้ไม่อ้านะคะ แล้วก็ซิลิโคนตรงนี้นะคะ ให้ดูกันไปนะคะ ตัวนี้ท่อนะคะ ท่อคู่ ท่อหลอกนะคะ ท่อแต่งมาให้ด้านหลังแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็ ตัวนี้ท่อจริงหนึ่งอันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นท่อแต่งมาให้นะคะ แล้วก็ได้ไฟทับทิมนะคะ ซ้ายขวาแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวอักษรต่างๆอยู่ครบสมบูรณ์นะคะ อย่างที่บอกตัวนี้ได้เป็นเครื่องเทอร์โบนะคะ มีคิ้วคาด Fortuner มาให้นะคะ ที่ปัดน้ำฝน แล้วก็กระจกไล่ฝ้าสปอยเลอร์ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ตัวนี้ไฟท้ายแยกมาให้สองดวงนะคะ ดูด้านหลังกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวโช้คค้ำใช้งานได้ปกตินะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ ไม่มีสนิมนะคะ โช้คเดิมจากโรงงานนะคะ ดูยังไงก็ดูที่หัวน็อตเลยนะคะ ไม่มีการแกะการไขการเปลี่ยนนะคะ มีปั๊มตัว อาร์ ให้ด้วยนะตรงนี้ เนี่ยค่ะ หัวน็อตตรงนี้นะคะ ไม่มีแกะไม่มีไขค่ะทุกคน ตัวนี้ก็ไม่ขยับนะคะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ โช้คเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวนี้โครงสร้างหลักๆนะคะ เดิมจากโรงงานทั้งนั้นนะคะ ทุกคนตัวโช้คก็ไม่มีสนิมนะ สวยงามมากๆ เนี่ยค่ะ ฝาท้ายนะคะจิกเข้าไปเป็นรอยเล็บแบบนี้นะคะ รับประกันเลยฝาท้ายเดิมนะคะ ตัวนี้นะ ด้านหลังสวยมากค่ะทุกคน แล้วก็กว้างขวางมากๆนะคะ อันนี้ก็เก็บพื้นเก็บของได้เยอะนะคะ หรือว่าอยากได้ที่นั่งลงมาก็อย่างที่บอกนะคะ ปลดเบาะลงมานะคะ ตัวนี้ก็ช่องเก็บอุปกรณ์นะคะ อยู่ครบสมบูรณ์ ดูด้านล่างกันดีกว่านะคะทุกคนเนี่ยค่ะ ไม่มีสนิมนะคะ ตัวยางอะไหล่ก็ยังอยู่นะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ตัวท่อตัวด้านล่างนี่ก็ไม่มีสนิมนะคะ สวยงามนะคะ ตัวฝุ่นก็ไม่มีทำความสะอาดเก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ ใครหาอยู่ใครสนใจนะคะ ตัวนี้นะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพัน ค่ะ เจ็ดปีแปดสิบสี่งวดนะคะ ตัวนี้ตะเข็บนะคะ สวยงามมาก ไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชน ไม่แงะไม่อ้านะคะ ซิลิโคนนะคะ ชิดๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็ได้เป็นโครเมียมนะคะ ฝาครอบน้ำมัน กระจกด้านหลังนะคะ กว้างๆนะคะแบบทิวทัศน์เขาเรียกอะไร แบบวิสัยทัศน์ด้านในนะคะทุกคน ที่มองออกมามีกระจกกว้างๆแบบนี้ทำให้ไม่เมารถนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวแม็กด้านหลังนี้ได้เป็นดัมเบรกนะคะ ดิสเบรกคู่หน้าดัมคู่หลังนะคะ แม็กขอบยี่สิบสองเหมือนกันตัวยางนะคะ ขอหาก่อนตัวนี้ยางปีอะไรเอ่ย ตัวนี้นะคะล้อหลังได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะทุกคนนะคะ ได้ยางปีเส้นหน้าปียี่สิบเอ็ด เส้นหลังปียี่สิบสองนะคะ ได้ดัมคู่หลังนะคะ ลึกเข้าไปนะคะ คัสซีและตัวโช้คนะคะ ไม่มีสนิมนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดเก็บงานให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ให้พร้อมใช้งานที่สุดนะคะทุกคน บันไดด้านนี้นะคะ ลองเหยียบดูก่อน ใช้งานได้ปกตินะคะ รองรับน้ำหนักได้ดีนะคะ แข็งแรงนะคะ ทุกคน ไม่มีแบบโครงเคงนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ บันไดเหยียบไม่ได้มีไม่ได้ทำตกแต่งมานะคะ ตัวนี้ก็คือแบบว่าใช้งานได้จริงเหยียบเข้าไปแข็งแรงมากๆนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ แผงประตูด้านข้างก็คือสวยงามนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ไม่มีรอยขนแมว สวยหรูดูดีนะคะ ตัวเบาะพับได้ สี่สิบหกสิบ นะคะ เพื่อขึ้นไปด้านหลังเนาะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เบาะหนังนะคะ ด้านนี้ก็ฟูๆตึงๆ ไม่ลอกไม่ร่อนนะคะ สวยงาม แผงประตูด้านนี้ ซอกด้านนี้นะคะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ คุ้มค่านะคะ คันนี้ราคาก็จับต้องได้นะคะ หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะคะ เครดิตดีในฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า ค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะ สวยงามมาก แผงประตูตรงนี้ไม่มีรอยเส้นขาว ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ ไม่มีรอยขนแมวนะคะ เจ้าของเดิมดูแลมาดีอยู่นะคะ ตัวนี้แผงประตูก็ยังมันๆแววๆนะคะ ไม่มีแบบลอกออกมาเลย หัวน็อตก็ไม่มีรอยแกะรอยไขค่ะ รับประกันรถไม่เคยโดนมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ เนี่ยค่ะ แผงประตูนะคะ ซอกนี้ไม่มีรอยแกะรอยไขค่ะทุกคน ฝั่งนี้นะคะไม่ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ จะได้แค่ฝั่งเดียวนะคะ ทุกคน ตัวนี้ก็โหเอกสารคู่มือรถอยู่ครบสมบูรณ์ค่ะ ทุกคนมี มีพร้อมนะคะ เอกสารรถนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็มีที่วางแก้วน้ำนะคะ ซ้ายขวาให้ ตัวแอร์เมื่อกี้บอกว่าเย็นฉ่ำมากๆนะคะ เป็นแอร์ออโต้ดิจิตอลตัวนี้แอร์แบ็กให้คู่หน้านะคะ มือจับตรงนี้นะคะ แข็งแรงนะคะ ไม่โค้งเคงนะคะ ทุกคนฝ้าเพดานก็ไม่ยุ่ยนะคะ สวยงามนะคะคันนี้นะคะ ราคาก็ตามที่แจ้งเลยนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน ค่ะ เนี่ยค่ะ กระจกใช้งานได้ปกตินะคะ ไฟลงไฟเลี้ยวใช้งานได้ปกตินะคะ รีเช็คให้อีกรอบนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ สวยงามนะคะ ตัวแม็ก แม็กด้านนี้นะคะ ก็ไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชนนะคะ มีแค่ฝั่งเดียวนะคะเดี๋ยวเก็บงานให้อีกนิดเดียวนะคะ ตัวซุ้มล้อนะคะ ดูด้านในกัน ไม่มีสนิมนะคะ มีฝุ่นนิดหน่อยค่ะเดี๋ยวล้างทำความสะอาดอย่างที่แจ้งนะคะ ตัวด้านนี้ก็ไม่แงไม่อ้านะคะ ทุกคนแล้วก็ซิลิโคนนะคะ ไม่มีแตกไม่มีร่อนออกมานะคะ โอเคค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมตัวเครื่องกันนะคะ ความสวยความเดิมของเครื่องจะเป็นยังไงคะไปรับชมกันเลยค่ะ มารับชมความสวยความเดิมกันต่อค่ะ ทุกคนตัวนี้นะคะก็เป็นเครื่องดีเซลนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแรงม้านะคะ ตัว สามจุดศูนย์ นะคะ ตัวนี้ก็สี่สูบเช่นเคยนะคะ ดูภาพรวมๆนะคะ ทุกคนเห็นไหมไม่มีแบบว่าคราบน้ำมันเลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยด แล้วก็ไม่มีคราบอะไรเลยคราบฝุ่นนี่มีการเช็ดทำความสะอาดให้ทุกวันนะคะ คราบน้ำมันไม่มีเลยนะคะ เครื่องแห้งๆเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมแบบว่า ใกล้ๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็ ให้ดูกันตามแบบรอยตะเข็บต่างๆนะคะ นี่ค่ะคราบสนิมไม่มีเลย หัวน็อตนี่สวยๆเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ แบตเตอรี่นะคะ ตัวนี้เป็นลูกของปีหกหกนะคะ วันที่ห้าเดือนสามปีหกหกตัวนี้ก็ นะคะ ใกล้จะถึงอายุที่ว่าต้องเปลี่ยนให้แล้วนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราดูแลให้แบบน้ำมันเครื่องแบตเตอรี่นะคะ หม้อน้ำต่างๆ ดูแลให้ก่อนปล่อยนะคะ ถ้ารถมีปัญหาวารันตีให้สามสิบวันนะคะ ทุกคนแล้วก็นะคะ มีประวัติศูนย์นะคะ หากพบเจอประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ตัดต่อตัวถังกับสีมาเนี่ยนะคะ ก็รับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะ ทุกคนเล่มไม่ชำรุดสูญหายนะคะ ตอนนี้เล่มอยู่ที่เพชรยนต์นะคะ ใครซื้อนะคะ สบายใจได้นะคะ รถเป็นรถแบบใช้งานมาแค่มือเดียวนะคะ ทุกคนหัวน็อตตรงนี้นะคะ ก็ไม่มีรอยแกะรอยไขนะคะ ตรงนี้ก็ไม่มีรอยแกะรอยไข นะคะ คราบฝุ่นคราบน้ำมันไม่มีเลยคราบน้ำอะไรต่างๆนะคะ สวยงามสะอาดสมบูรณ์นะคะ ดูตามคานนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่อ่าไม่มีรอยบิดเบี้ยวนะคะ เนี่ยค่ะ หัวน็อตสวยๆรูกลมๆแบบนี้นะคะ ไม่ผิดรูปนะคะ ทุกคนมีปั๊มตัว อาร์ ตัว แอล นะคะนี่เลยตามคานนะคะ ไม่มีบิดไม่มีงอนะคะ เนี่ยค่ะรถสวยๆแบบนี้นะคะ ทุกคนหาอยู่นะคะ จัดมาเลยของเรารถเกรด เอ มากๆนะคะ นี่ค่ะ หัวน็อตสวยๆเดิมๆนะคะรถไม่แกะไม่ไขอ่าหัวน็อตไม่แกะไม่ไขนะคะนี่เลย รูกลมๆสวยๆแบบนี้ค่ะ ไล่ไปเรื่อยๆตามคานนะคะ ไม่มีบิดไม่ผิดรูปนะคะ เนี่ยค่ะตัว อาร์ ตัว แอล ยังอยู่เท่ากับคานหน้าเดิมนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ สวยๆค่ะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากๆนะคะ เครื่องเดิมๆนะคะ แผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ ทุกคนฝากระโปรงรูกลมๆสวยๆแบบนี้ไม่มีแบบผิดรูปนะคะ ไม่มีบิดไม่มีงอนะคะ รูสวยๆกลมๆแบบนี้นะคะ รับประกันเลย อันนี้โครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะ ทุกคน แล้วก็เนี่ยจิกเข้าไปก็เป็นรอยเล็บนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันเลยนะคะคันนี้รับประกันเลยรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำซื้อรถกับเพชรยนต์สบายใจได้นะคะ รถไม่เคย รถไม่ช้ำเครื่องไม่ช้ำแน่นอนนะคะ รถใช้งานมาแค่มือเดียวแล้วเราก็ดูแลให้เป็นอย่างดีนะคะ เช็คนะคะ รถไม่จอดนิ่งนะคะ ทุกคนรถไม่ตากแดดไม่ตากฝนนะคะ มีหลังคาคลุมให้นะคะ กันแดดกันฝนฝุ่นทำความสะอาดให้อยู่ทุกวันนะคะ สรุปรายละเอียดกันอีกที่นะคะ ตัวนี้ก็เป็น โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ สามจุดศูนย์ ตัว V นะคะ เป็นเครื่องอ่าเทอร์โบ แล้วก็ตัวขับสองค่ะ ปี สองพันสิบสี่ ไมล์นี่อยู่แสนสี่นะคะ ทุกคนราคาก็อยู่ หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพัน นะคะ ตัวนี้เป็นแบบฟรีดาวน์นะคะ ทุกคนราคาฟรีดาวน์นะคะ คันนี้นะ ใครเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย อยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถกับเพชรยนต์ได้นะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทุกจังหวัดนะ แล้วก็มีรถสไลด์ส่งให้นะคะ หากไม่สะดวกเข้ามารับนะ ใครสนใจก็ติดต่อเพจเข้ามาได้นะคะ ศูนย์ แปด สอง สอง สี่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า นะคะ หรือว่าสแกนเพิ่มเพื่อนมาได้นะคะ ที่ท้ายคลิปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรถสวยๆดีๆที่เอามาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ